วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด นะคะทุกคน ได้ ยี่สิบแปด ห้อง ห้องครอบครัวหมดเลย <laughs> แต่ก็ทำเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะว่าห้องครอบครัวเนี่ย มันใช้เวลาเยอะนะคะ ห้องหนึ่งไอ้วันหนึ่งเนี่ยให้อยู่ที่ สิบหก ห้องนะคะ เราก็จะไม่รีบนะวันนี้ แต่ช่อก็ทำไปแล้วล่ะห้องหนึ่ง ตึ๊บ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  จอดรถก่อน อ่า จอดติดผนัง นี่นะคะ ยังไม่เสร็จทุกคน ชอบมาตกใจไอ้นี่ก่อน ชอบมาตกใจไอ้นี่ <laughs> ทุกคนกระจกแตก เฮ้ย มันไม่ใช่นะเนี่ย กระจกแตกก็ตกใจแล้วนะคะ ลูกค้า <laughs> วันหนึ่งพันเหตุการณ์ที่แท้ทรูนะคะ ช่อยังไม่ได้ใส่ถุงมือนะ ช่อจะไม่จับนะคะทุกคน โอ้ อู้ <laughs> อู้ เราจะไม่จับนะคะทุกคน เพราะว่าอะไร เราไม่รู้ว่าลูกค้าอึหรือเปล่า หรือว่าเยี่ยวใส่ หรือว่าเมาแล้วอะไรยังไงนะคะ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยมาก บางคนก็คือเอาเบลยนะคะ เขาเรียกอะไรนะ อ่า ผ้าอ้อมเด็ก แพมเพิร์สเด็กเหรอคะ ของลูกอะทิ้งไว้บนหลังคาน่ะ คิดดูน่ะ ความเป็น ความเป็นคนนะคะทุกคน ช่อก็เลยไม่กล้าที่จะจับนะคะ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนแล้วค่อยมา อ่า หยิบออกนะคะทุกคน ทำงานไม่เป็นสุขเลยทุกคน นาฬิกาช่อ อันนี้มันหลุดอะค่ะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ว่าทุกคน มัน มันจะต้องมี เขาเรียกอะไรนะ ตัวนี้ค่ะ กลัวไอแตกซะเนาะ เอาไว้เชื่อมกับตัวเนี้ย หาไม่เจอ <laughs> หาไม่เจอ หนึ่งวันพันเหตุการณ์ไม่เกินจริงค่ะ หลุดไปแล้วนะคะ ดีนะหน้าจอไม่แตกทุกคน หน้าจอไม่แตกนะคะ กระแทกดังป้างเลย ของไมเคิลคอร์ส หล่นอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ น้อยๆด้วย แล้วสี สีเข็มตัวนี้นะคะ ก็ด้านคล้ายกับสีพื้นอีก ห้องนี้ช่อจะต้องมาทำความสะอาดคนเดียวนะคะ ให้คนอื่นมาทำไม่ได้เดี๋ยวหาไม่เจอ เวรกรรมแต่สาว โอ้ หาไม่เจอ ต้องเอาไปซ่อมนะ หลุดแบบนี้เลย หาไม่เจอ ซับเดย์ พร้อมแอบดูฟุตบอลจากริมหน้าต่าง <laughs> เกมกำลังเริ่มนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ถึงบ้านแล้ว ทอได้ลุงและลุงออกโรแล้วค่ะ ตอนนี้มาอัดคลิปได้แล้วมาพูดได้แล้วไม่ไม่สั่นแล้วค่ะทุกคน หนีออกจากที่ทำงานแล้วก็ไม่อยากเข้าบ้านนะคะ ก็เลยโทรตามให้แฟนอะไปกินไอติมเป็นเพื่อน พอไปกินไอติมปุ๊บแฟนบอกว่าถ้างั้นนะกินไอติมเสร็จก็ซื้อซับบวยมากินที่นี่แล้วกันนะคะ พอนั่นแหละค่ะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นแหละซื้อซับบงซับบวยแล้วก็พากันนั่งตรงหน้าต่างนะคะ ดูฟุตบอล แต่ว่าช่อก็ไม่ไหวทุกคน ตอนที่ว่าเราไปกินไอติมอะมันยี่สิบเอ็ดองศานะคะ พอยี่สิบเอ็ดองศาใช่ไหมมันก็จะลดลงทีละหนึ่งองศาหนึ่งองศาตอนเนี้ย มันตอนนี้มันแค่ สิบแปดองศาค่ะทุกคน ซึ่งของนางอะยังร้อนอยู่แต่ของช่อน่ะคือเย็นแล้วอะค่ะสิบแปดองศาคือเย็นแล้ว <laughs> วันวันนี้ออกจากที่ทำงานไม่ไม่ใช่ว่าออกมาไม่มีความรับผิดชอบนะคะ ชอบมีความรับผิดชอบพอนะคะ ชอบเป็นคนหนึ่งที่มีความรับผิดชอบพอ ชอบรู้ตัวชอบเองนะคะ วันนี้ได้อยู่สามอ่ายี่สิบยี่สิบแปดห้องชั้นสามนะคะยี่สิบแปดห้อง แล้วก็บวกของนายอีกห้าห้องเป็นเท่าไหร่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สามสิบสามห้องสามสิบสามห้องคนให้ตกคนละ เอ่อสิบหกโอ้น้ำลายกระเด็น สิบหกจุดสอง นะคะ ก็คือเอ้ย สิบหกจุดห้า ก็คือคนละ สิบหก ห้อง แล้วก็อีกห้องนึงคือทำรวมกัน แต่ช่อทำคนเดียว สิบเจ็ด ห้องนะคะ ช่อทำคนเดียว สิบเจ็ด ห้อง ก็คือให้นางไปเอ่อสิบหก ห้องนะคะ โอ้ยช่อก็ออกมา จริงๆอ่ะเรื่องนี้มันสมควรจบแล้วทุกคน แต่เพื่อนช่อน่ะมันเป็นคนที่พูดเอ่อพูดอะไรนะคะ พูดซ้ำๆพูดซ้ำๆซากๆแบบมันทำให้เรา เอ่อธุรกิจเขาเรียกอะไรเบื่อหน่ายรำคาญนะคะทุกคนนางก็บอกมีสิทธิ์อะไรแล้วนางก็โทรไปหาคนนั้นโทรมาหาคนนี้โทรไปบอกคนนั้นคนนี้คือโทรไปบอกทุกคนเลยทุกคนก็โทรมาหาช่อช่อบอกรู้ได้ไงฉันไม่ได้พูดฉันไม่ได้พูดฉันไม่ได้บอกใครเลยแล้วพวกเธอรู้ได้ไงนางก็เลยเล่าให้มานะนางก็เลยบอกว่าเออเนี่ยนางบอกบอกอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ อย่างนี้นะคะทุกคนที่โกรธเพื่อนอะไม่ใช่ว่าโกรธเพราะว่าเพื่อนไม่เอาครีมหรือว่าอะไรเพราะว่าชอบบอกแล้วไม่เอาครีมไม่เป็นไรชอบจะใช้เองนะคะแต่ว่าโกรธวันนี้วันที่ยี่สิบแปดเดือนว่าวันที่ยี่สิบแปด วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดเนี่ยที่ชอบโกรธอ่ะเพราะว่านางพูดคำว่าแยบละไทยนะคะแล้วชอบแบบ ว่าสอดูคือชอบอย่างเงี้ยค่ะตอนตอนแรกอ่ะเราคิดว่า เออคำคำคำพูดคำว่าแยบละไทยอ่ะถ้าเกิดว่า พูดเล่นอ่ะมันจะออกเออเขาเรียกอะไรนะคะ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าถ้าเกิดว่าเราหยอกกันหรือว่าพูดเล่นอ่ะน้ำเสียงมันจะอีกโทนหนึ่งใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเหมือนว่าเขาโกรธเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเหมือนเหมาทั้งประเทศมาแล้วแบบแยบลาไทยเราก็แบบว่าสอดูอะไรอย่างเงี้ยคือไปชี้ไปชี้นางอะค่ะถามว่าเมื่อกี้พูดอะไรเมื่อกี้พูดอะไรนะคะคุณป้าก็บอกใจเย็นๆใจเย็นๆเราก็แบบโอ้ไม่ไม่เย็นแล้วนะคะเช่าบอกว่าไม่เย็นแล้วแค่ครีมอันเดียวอะตอนแรกอะมึงบอกว่ามึงปฏิเสธจะที่จะไม่เอานะพอพอเห็นคนอื่นเขาใช้แล้วเขาหน้าดีก็บอกกูจะเอาของกูคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราบอกว่าเราไม่มีของให้ก็ โวยวายค่ะโวยวายเป็นวงกว้างให้คนให้คนอื่นรู้ว่าทั้งๆที่มันเรื่องเท่าขี้ตาแมวทุกคนขี้ตาแมวนะคะ ช่อก็เลยทำห้องของช่อแล้วก็ออกมาเลยนะคะบอกคนไอบอกไอคุณป้าบอกว่าวันนี้ไม่ทำนะ วันนี้ไม่ทำงานจะถึงหกโมงเย็นนะคุณป้าก็บอกเออกลับบ้านไปเข้าใจนะคะแต่ว่าช่อก็ไม่ได้ทิ้งงานนะทุกคนช่อช่อทำงานของช่อเสร็จแล้วช่อก็นั่นนะคะถึงจะออกมา ช่อรู้ตัวช่อว่าช่อเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ แต่อันนี้คือมันเกินไปอ่ะคือด่าว่าเราอะว่ามาเลยนะคะแล้วแล้วมาพูดคำว่าเยียบหลาไทยนี่อยากจะขึ้นนะอยากจะขึ้น <laughs> แม่ไม้มวยไทยนะ แล้วนางก็แบบว่าคือนางน่ะเป็นคนที่ไม่ฟังเหตุผลแล้วก็พูดเสียงดังนะคะคือ ฉันถูกฉันถูกหรือฉันผิดอ่ะฉันเสียงดังไปก่อนนะคะแล้วก็หลุดคำนี้ออกมาคำเยียบหลาไทยนะคะมันทำให้เราฟิลจะขาดนะคะทุกคนช่อก็เลยแบบมาเล่าให้นางฟังมาเล่าให้แฟนฟังแฟนบอกว่าแบบนี้เธอสามารถไปฟ้องเอ่อเธอสามารถไปบอกหัวหน้าได้นะเหมือนเขาไอเหยียดอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าไม่เป็นไรนะคะจริงๆอ่ะเรื่องนี้มันไม่มันไม่สมมันสมควรจะจบตั้งแต่วันที่แบบว่าฉันไม่เอาแล้วนะคะปากเขาอะบอกว่าไม่เอาพอไปดูที่อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตแพงกว่ากูจะเอาของกูคืน เธอมีสิทธิ์อะไรมาขายของของฉัน <sighs> อยากจะสั่งขี้มูกใส่ <laughs> อารมณ์เสียนะคะช่อก็ยอมรับนะช่อก็ยอมรับว่าช่อไม่คุยกับนางนะคะวันนี้ช่อก็แบบโอ้ทำหน้าที่ใครหน้าที่มันนะคะก็ทำเสร็จแล้วก็ออกมาเลยนะคะเพราะว่าช่อรู้ว่าช่อทำงานเร็วช่อทำงานเร็วแล้วช่อก็แบบไม่เคยไม่จะทิ้งงานตัวเองนะคะ เขาแบ่งให้ช่อมาเท่าไหนช่อก็ทำเท่านั้นไม่ไม่พักด้วยค่ะทุกคนไม่พักเบรกนะคะทำแบบว่าพูดแชทเลยก็คือคอยให้มันเสร็จแล้วเราก็ออกมาแค่นั้นจบค่ะทุกคน คันแค้วเนาะเจอคนแบบเนี้ยเจอแบบเจอคนแบบว่าแทนที่มันจะจบก็ไม่จบนะคะพูดอยู่นั่นแหละพูดวันหนึ่งอ่ะมีมีแปดชั่วโมงทำงานอยู่แปดชั่วโมงก็พูดไปเก้าชั่วโมงแล้วค่ะทุกคนไม่รู้จักเมื่อยบ้างเลยพอพูดคนเดียวไม่พอนะคะโทรไปหาคนนั้นโทรไปหาคนนี้โทรไปหาคนนู้นไปไปไปอธิบายให้เขาฟังนู่นนี่นั่นชอบแบบเออคนแบบนี้มันก็มีทั่วประเทศจริงเนาะนึกว่ามีแต่ป้าข้างบ้านที่นี่สุมาเลียก็มีจ้าฉันเห็นแล้วคนนึงจ้า เครียดโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปแช่น้ำก่อนนะคะเขาก็นั่งเชียร์ฟุตบอลอยู่ไม่ไหวค่ะทุกคนสิบแปดองศาเย็นแล้วอ่ะโอเคค่ะขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ อย่าเครียดอย่าเครียด <laughs> ไปแล้วค่ะ